พอไปคุยบทไปวิทูกันตอนที่แบบอ่านบทอ่ะผมก็บอก พี่มีปัญหาแล้วผมไม่กินผลไม้เขาบอกเฮ้ยไม่ได้ว่ะนะ
เพราะมันโอ้ยแล้วนั่นเป็นซีนไฮไลท์เป็นซีนไวรัลเลยนะ
มัน มันเป็นมันเป็นซีน symbolic ของละครเรื่องนี้เลย
อ๋อ
เขาก็บอกถ้าเล่นไม่ได้เขาต้องเปลี่ยนตัว เราก็แบบ
โอ้โห
เฮ้ย
แค่กินแตงโมเอง
เฮ้ย แค่นี้เอง
ไม่ได้เว้ยเออ
อ่ะเราทำไง
ครูเปลี่ยนทั้งเรื่องเลย
เออ
โอ้โห
เราก็เป็นคนชอบเอาชนะไงก็เลยแบบ
อืม
เราต้องทำให้ได้เราก็ต้องแบบเอาชนะตัวเอง
ครับ
แล้วพอลองกินแล้วเป็นไงแตงโมมันก็
มันก็ไม่ได้แย่หรอก
มันก็หวานอร่อยดีนะ
คืออย่างนี้ผมมันไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะแต่แบบตอนเด็กๆอะท้องเสียแล้วหมอให้หยุดกินไป
อืม
แล้ว
มันก็เลยไม่ชิน
มันก็เลยไม่ชินเราก็ต้องแบบมันก็เลยไม่กินมาตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราอ่ะยิ่งไม่ชอบเขาอีกคือตอนประมาณ
อืม
เจ็ดแปด ขวบอะ ก็แบบ ผมเวลาใครกินผลไม้ใกล้ๆผมก็จะอีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเด็กอ่ะแล้วแม่วันหนึ่งก็คงหมั่นไส้อ่ะคงแบบอะไรนักหนาอะไรเงี้ยเขากินมะม่วงอยู่เราก็อีอย่างเงี้ยแม่ก็เอามะม่วงสุกๆอ่ะ
อ่า อืม อ่า อ่า
จับยัดปาก
โอ้ยอ่าอื
พี่คิดดูดิ
มันหยึงหยึงนะ
ม
อะไรที่อยู่ในท้องออกมาแบบ
อ้วกเลย
ตรงหน้าแม่เลยอ่ะ
เออ
แม่เขาก็รู้สึกผิดมากว่า
อ่า
ยิ่งไปตอกย้ำปมลูกเขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอความมะม่วงสุกถ้าคนไม่ชอบมันมันมี
มันจะเละเละ
มันเละ
texture
มันจะหยุยมัน
อ่ะมันเละ
เละๆ
จะหยุย
เออ
อืม
นั่นแหละ
แต่คุณก็เห็นได้จับได้ไหม
จับเดี๋ยวนี้จับได้แล้วครับเขาเพราะว่าพอเดี๋ยวนี้เราต้องป้อนข้าวลูกหรืออะไร
อ่า
ครับ
เราต้องเราต้องจับเราต้อง
เออเพราะมันวิตามินและเกลือแร่มันอยู่ตรงนั้น
โอ้ดีนะ
มันผลไม้อ่ะ
แต่ผมผมเคยมี theory นะเพราะเดี๋ยวนี้ผมเริ่มกินอะไรแปลกๆแล้วหมายความว่าพอโตมาเมื่อก่อนไม่กินผักไม่กินผลไม้ฮะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มกินผัก
อ่า
กินผักแปลกๆที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลไม้บางอย่างก็เริ่มกินละอย่างอะโวคาโด
เช่น
อะโวคาโดมัน
อ่า อะโวคาโดกินยากกว่าผลไม้ชนิด
มันมัน
จริงเหรอ
อื่นอีกนะคะ
มันใช่ใช่
เพราะอะโวคาโดไม่มีรสอะไรนอกจากมันอย่างเดียว
ผมว่ามันไม่มีรสอ่ะ
มันมันจะเลี่ยนๆหน่อย
เออผมอาจจะชอบรสนั้นเนี่ยมันมันเหมือนนมชีสอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
ครับ
อืมแล้วอย่างพี่หอยไม่กินอะไรบ้าง
ก็เลย
บอกว่า
แต่เราทรงกินนะเรา
จริงๆผมกินได้ทุกอย่างยกเว้นเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์อ่ะ คุณเข้าใจไหม
ช้าง
คน
อะไรวะเนื้อสัตว์ไม่ใช่เนื้อสัตว์
ม้าอะไรเงี้ยม้า
งู
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
สัตว์ที่ไม่ควรกิน
เออ
เอาสัตว์ที่มันแปลกประหลาดหน่อยแย้
คือผมเคยเออเคยเคยไปออกรายการแบบว่ารายการแล้วเขาเขาไม่บอกว่าเราต้องไปกินอะไร
อ่า
เราแล้วเราได้กินหมดเลยงู งูแล้วมาเป็นมาไม่ใช่แบบสับอ่ะ
ออกมาเป็น
เหรอ
มาไม่ใช่สับอ่ะมันมาอย่างนี้เลยมันมาขดมาเลย
มาเป็น งู
อิว
กับที่รายการคุณอ่ะ
ใช่อันนั้นคือ
นี่คุณทำกับผมอ่ะ
ฉันทำรายการกับเขา
เออ
ถ้าแพ้แขกรับเชิญนะ
อ่า
เราพิธีกรแพ้พิธีกรต้องกิน
เออ
โอ้
วัว
วัว แล้วมาเป็นดุ้นไม่หั่นมีขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เป็นไข่แล้วฉันบอกว่าแล้วฉันต้องกินฉันบอกว่าหอยอันเนี้ยไม่ได้จริงๆว่ะแล้วสภาพหยิบขึ้นมากินอ่ะมึงเข้าใจไหม
โห ไข่มาด้วยเหรอครับ
คือถ้าเป็นดาราคนอื่นอาจจะมันจะพอได้แต่ถ้าเป็นต้นหอมอ่ะ
ใช่ คือเมื่อไอตัวเดียวอันเดียวตุ่นนะโอเคมันมันมาแบบเออมันก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรหรอกแต่อันนั้นมา
แต่อันเนี้ยมาเป็นดุน นึกสภาพจับแล้วเข้าปาก
แล้วมันไม่ได้มันด้วยเลย มันมาครบสูตรว่านี่แหละนี่แหละใช่
บอลแอนแฟรงค์
แล้วแบบพี่หอยกินอ่ะตอนนั้นคือแบบ
เออ ผมกินอ่ะ
โหนับถือจริงๆอ่ะ
โอ้โห อืมมันก็ได้อ่ะแต่มันพอนึกถึงนึกถึงแหล่งที่มาแล้วมัน
มันเหมือนกินของตัวเองนะ
ของตัว